สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ สี่ นะครับผมสำหรับวันที่ สี่ แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ หนึ่ง วิ่งรูด สอง กับ หก เข้าเฉพาะล่างชุด หก ตัวนะครับผม ทางสปปลาวจะเอา หกแปด ไปเกณฑ์ล่างนะครับผม เลขที่ออกนะครับผม หกแปด เจ็ด เก้าห้าเจ็ด สำหรับ หกแปด เป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ เจ็ดเก้า ล่างชุด สี่ ตัว แล้วก็ เก้าห้าเจ็ด เป็นชุด สาม ตัวบน เข้าเฉพาะ หกแปด นะครับผมก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ เจ็ด ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับสูตรแอดมินก็มั่นใจนะครับผม หลุดไม่เกิน หนึ่ง งวดหรือ สอง งวดนะครับผมมาแน่นอน สำหรับเลขเด่นในตารางนะจะมี หก สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด แอดมินใจอยู่ที่ หก วิ่งรูด เจ็ด กับ ห้า สำหรับ หก หก สอง หก สาม หก สี่ หก แปด และก็ หก เก้า สำหรับ เจ็ด นะครับผมมี เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ดหก และก็เจ็ดแปด สำหรับห้านะครับผมมีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ และก็ห้าหก ห้าหก ห้าเก้านะผมอย่าลืมนะครับผม แอดมินจะกันให้หนึ่งคู่นะผม สำหรับสายเบิ้ลตามตัวนะครับผมมีหกหก เจ็ดเจ็ด และก็ห้าห้า สำหรับสามตัวนะครับผมเป็นหนึ่งสี่แปดชุดวินนะครับผม สี่หกเก้า หนึ่งหกสาม แปดเจ็ดสี่ สองห้าหนึ่ง แปดห้าสาม และก็หกเจ็ดห้า สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมหกมีหกสาม หกสี่ หกเก้า สำหรับเจ็ดนะครับผมมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดหก ห้ามีห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ สำหรับห้าหก ห้าเก้าชอบก็ค่อยตามนะครับผม สายเบิ้ลมีหกหกเจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวหนึ่งสี่แปด สี่หกเก้า แปดเจ็ดสี่ แปดห้าสาม แล้วก็หกเจ็ดห้า เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ